วันนี้นะฮะผมเดินทางมาวัดประคองมะขามเท่าอีกอีกครั้งหนึ่ง มาไขข้อข้องใจหลายคนชอบสอบมักจะสอบถามเรื่องเลี่ยม ปัจจุบันนะครับเลี่ยมเนี่ย อ่าบูชาสามร้อยบาท วันนี้เนี่ยผมอยู่กับอาจารย์เล่นะครับ
ครับผม
อาจารย์เล่อยู่ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ประจำวัดศูนย์วัตถุมงคลอยู่แล้ว อาจารย์เล่เลี่ยมเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่องค์ครับเนี่ย
ประมาณสามสามหมื่นองค์ครับ
ประมาณ สามหมื่นองค์
ครับ
นั่นหมายความว่า ก็คืออยู่ในจำนวน สองแสน เหรียญถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่า ก็หยิบบางส่วนมาเลี่ยม
ใช่ครับเป็น
มีทั้งเลขสามหลัก เลขสี่หลักเลขห้าหลัก
ครับ ครับผม
แล้วรู้สึกก็จะมีเลขแสนต้นๆนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่รวมๆแล้วก็คือ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งในสองแสนครับ
ก็คือรวมกันก็คือไม่ได้มีการจัดสร้างเพิ่ม
ไม่มีการจัดสร้างเพิ่ม
นั่นหมายความว่า หลายคนที่คิดว่าเอ๊ะเอาส่วนต่างของ สองแสน เหรียญมาเลี้ยงเปล่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
ก็คืออยู่ในรายการจัดสร้าง สองแสน เหรียญเพียงแต่ว่าเลขก็จะมีสามหลักห้าหลักสี่หลักแล้วก็มีเลขแสนต้นๆเท่านั้น
ครับผมครับ
ก็ผสมปนเปกันไป อาจารย์เล่ก็มาไขข้อข้องใจแล้วส่วนการเลี่ยมนี่มีกี่สีครับอาจารย์
ก็มีเป็นหน้ากากสีทูโทน สีขาวแล้วก็มีสีดำ
อ่าครับผม
แล้วก็สีน้ำตาล
ครับ
แล้วก็สีใส อันนี้เผื่อเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับ
อ่า
คนที่เขาจะเอาไปใช้เอาไปเลี่ยมของ
อ่าแล้วแต่ความชอบของคน
ใช่ครับ แล้วแต่จริตของคน
ว่าเลือกมีมีเลือกสี่แบบ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าตอนวันนี้เนี่ยสถานการณ์ล่าสุดวันที่สิบเก้า ทองแดงเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้วครับ หมดจากวัดแล้ว
แต่ บอกเลยนะครับ พรุ่งนี้คุณต้องรีบมาเพื่อมาร่วมบุญเหรียญแบบเลี่ยมซึ่งตอนนี้มีแบบเลี่ยมเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่ศูนย์วัตถุมงคลเพราะช้ากว่านี้บอกเลยว่ายังไงก็เป็นตำนานไอ้คำว่ารู้งี้รู้งี้เนี่ยบอกเลยมันเลยคำว่ารู้งี้มาแล้วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์เล่มากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ